อรุณสวัสดิ์กันค่ะทุกคน เป็นเช้าที่ไม่เคยตื่นเช้าขนาดนี้มาหลายปีมาก ก็ตี 4นะคะ ตื่นตี 4แล้วตอนนี้6โมงก็อยู่สนามบินในเมืองค่ะ อูเมียวค่ะ 6:09นะคะ แล้วก็ ตื่นตอน ตี 3เพราะนอนไม่หลับ แต่เมื่อคืนเนี้ย นอนตอน 3 ทุ่มแล้วก็ เบลอ แล้วก็ไปชนถอยหลังไปชนตู้จดหมายเพื่อน ฟังถูกแล้วค่ะ ชนตู้จดหมายเพื่อน น้ำแข็งอะไรพวกนี้ก่อนที่จะบินนะคะ ก็จะเห็นได้ ในหลายๆประเทศที่อากาศหนาวๆนะคะ ก็คือคนที่บังคับอยู่ข้างบนเว้ย แล้วก็คือเขาบังคับรถข้างล่างได้ รถข้างในเนี่ยคือไม่มีคนนั่งนะ วิวเหล่านี้ก็คือเมืองหงซุนนะคะ ข้างนอกอูเมียวแล้วก็ เจอกังหันลมเยอะมากเลยเนาะภาคเหนือ ก็ตัดภาพมาที่สนามบินออรันดาเลยนะคะ ก็กำลังจะขึ้นเครื่องไปมิลานกันค่ะ คือเราถ่ายได้แค่นี้อ่ะ เพราะว่าเราลืมถ่ายวิดีโอนะคะ อพาร์ตเมนต์ที่เราเช่า แล้วก็เป็นการจองผ่าน BNB ครั้งแรกนะคะ ทุกครั้งเราจะจองผ่าน booking.com หรือว่า Agoda บ้าง แล้วก็อันนี้เป็นฟิล์มที่แบบขอเพื่อนมาเหมือนกันให้ส่งให้หน่อย ก็เสียไป 8,500 Swedish โครนูนะคะสำหรับ 4 คืน แล้วก็นอนได้ประมาณ 3 คนนะคะ อะไรนะ ชิมเหรอ Smaka เหรอ อะไรนะ หมายถึง äta hela skalet ไม่เอาอ่ะไปเหอะ คือมีคนอยากชิมเกาลัดค่ะ แล้ววันที่ 2 หรือวันที่ 3 นี่แหละ แต้วก็ชิมแล้วก็อร่อยค่ะ ออกจากอพาร์ตเมนต์มาก็ เลี้ยวขวาก็เห็นดูโอโมเลยนะคะ เพราะว่าดูโอโมอยู่ใกล้บ้านแบบในรัศมีอพาร์ตเมนต์ไม่เกิน 500 เมตรนะ แล้วก็ได้ในราคาที่ถูกมากด้วย แต่หน้าต่าง แบบไม่มีวิวนะ เพราะว่าเหมือนเขากำลังสร้างอะไรสักอย่างไม่รู้
เห็นไหม
ไทยก็
ไอ้ว่าไอ้ที่นู่นอ่ะ
แล้วที่เตรียม
Men om vi ska till Navigli, då måste vi ju kolla om restaurang där då.
Ja, jag tänkte vad fan, vad heter den där stället? Nu förstår jag.
Varsågod.
อุ๊ย เห็นนางแบบไหม คืออันนี้ไม่รู้ว่าเพื่อนถ่ายนะเนี่ย เพื่อนถ่ายส่งมาให้จ้า แล้วก็มาถึงปราสาท พระราชวังปราสาทโฟเซสโกนั่นเองค่ะ เราเข้าไปถ่ายรูปกันเนาะ อันนี้น้ำพุข้างหน้านะคะ ก็แค่เดินตรงมาเมื่อเห็นโดโมนะ ปราสาทโฟเซสโกสร้างโดยยุคแห่งมิลานเมื่อศตวรรษที่
เป็น tourist
14 แต่หลังจากนั้นอีก 200 ปีก็มีการบูรณะและขยายให้ใหญ่ขึ้นตามลำดับค่ะ
Fontän น้ำพุตรงนี้นะคะเข้ามาเป็นประมาณ
จนกลายเป็นป้อมปราการที่ใหญ่แห่งหนึ่งของยุโรปสมัยนั้นนะคะ เดินตรงมาเรื่อยๆก็เจอสวนนะคะ ก็คือในรอบเขตพระราชวังเนี่ยเก็บได้หลายสถานที่เลยนะ คำว่า PARCO หรือว่า Park
En riktig Svensson längtar efter sin
แปล ว่าสวนสาธารณะ นะคะ
เอาน้ำสักขวดอีกก่อน
ö redan klockan 10 på flyget från Umeå till Arlanda. Nu äntligen får hon första
ใจ
dag på semester.
อันนี้คือจะลองเป็นยูทูบเบอร์นะคะ แต่ชนต้นไม้ พอถอยหลังก็จะสะดุดรากไม้อีก
Åh jävlar.
Igen, är reporter. Vad fan var det är reporter?
ก็เดินต่อมาก็เดินมาถึงที่ซุ้มประตูหินอ่อนประวัติศาสตร์ Arco della Plance นะคะ หรือจัตุรัสซิมโฟนีของมิลานนะคะ เราว่าซุ้มประตูนี้คล้ายๆของปารีสเหมือนกันนะ และก็มาเก็บภาพสักหน่อยนะคะ ก่อนจะเดินเลี้ยวขวานั่นแหละตรงไปก็จะถึงไชน่าทาวน์นะคะ ว่าจะไปแวะร้านซูเปอร์มาร์เก็ตของคนจีนสักหน่อย แล้วในโซนนั้นก็จะมีร้านขายอาหารมากมาย ซึ่งไชน่าทาวน์ร้านขายอาหารอะไรอย่างนี้ก็ ราคาก็น่ารักน่ารักนะคะ แต่เราจะไปกินฮอตพอตราคาที่ไม่น่ารักกัน
ได้ขนมนะคะ Pringles Chips
ก็มาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ที่สุดในร้านไชน่าทาวน์กันแล้วนะ
แต่ kaffe va?
คะ
<laughs> Kaffe แต้ว Testar du kaffe?
Men nej, jag tog en sån här.
Hur många stycken? 15. Vad är den här för någonting? น้ำผึ้งหรอหรือว่าอะไรเนี่ย Milk tea อ๋อ tea ชา Måste testa te. Milk tea น่าลองเนาะ Te Te milk tea konstigt måste testa.
Tomat, lime,
Kan testa cappuccino.
Majs, tomat.
Man kan testa ändå. Vad är den här för någonting? Vad fan? <laughs> Måste vara någon cappuccino någonting eller? Står någonting på engelska. Wasabi. ขนมอ่ะเดี๋ยวฉันจะซื้อขนมดีกว่า เลรสวาซาบิรสบาร์บีคิว อะไรเนี่ย Tomat style hot pot flower ชิมนะคะ Vad är den här för någontingล่ะ Jordgubbs te smak. Gud konst หรือว่าจะ Jordgubbste milk tea หรือว่าเอาอันนี้ไปคืน แล้วก็อะไรเนี่ยสีชมพูโอ้ย โอ้ยอะไรนักหนาเนี่ย เมล็ดทานตะวันนะคะแล้วก็มีมะม่วงด้วย มะม่วงอบแห้ง ถั่ว ยืดเออยอยอยนี่ไงของชอบของฉัน บ๊วยทั้งนั้นเลย ไม่เอาบ๊วยจากไทยฉันก็เพิ่งซื้อ น่ากินนะเนี่ยเมล็ดทานตะวันทำไมห่อเบลอเลยอ่ะ หรือว่าจะลองรสอะไรวะเนี่ย Honey Butter ชีสมีรสชีสด้วยฉันจะไปลอง
คือเราเป็นคนชอบซูเปอร์มาร์เก็ต ที่แปลกหูแปลกตาของประเทศต่างๆมากเลยนะ
โทปิโก้ก็มี
ชอบเดินมากแล้วก็เดินได้นานมากๆด้วย
ว่าฉันยังไม่ไปไหนเลยเนี่ยฉันยังอยู่ ตรงนี้แล้วก็มีขนมเต็มเลยอ่ะ ขนมทั้งนั้นเลยอ่ะเน้นอะไรวะ ขนมเปียหรือเปล่า เหมือนขนมเปียเลยอ่ะ เอ้ย เขาเรียกว่าขนมอะไรนะเนี่ยของแคลง ขนมอะไรอย่างนี้น่ารัก เยลลี่เท่านั้นเลย มีเมล็ดแตงโมด้วยอ่ะ เมล็ดแตงโมอ่ะ12ก็ประมาณ12 200เกือบ200อ๋อใช่ใช่ขนมเปี๊ยะ ขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะ เค้ก
คือแล้วฉันก็อยากลองไปซะทุกอย่างเลยอะ
เจลลี่เจลลี่ ยังไม่ไปไหนเลยอ่ะ ขนมทั้งนั้นเลยอ่ะขนมขนมขนม อันนี้ก็เป็น ก็ประมาณ36 36 14 12 4 48ไหนอะของไทยมีไหม นี่คือส้มเหรอ แล้วก็ ของแช่แข็งก็มีปลา มีกุ้ง มี วอสแฮลส์นะคะ โอ้ใหญ่มากเลย เดี๋ยวฉันว่าฉันจะปิดกล้องแล้ว ไวๆก็มีนะคะ เท่าไหร่ ประมาณ35 30ต้นๆโครโน โมจิก็มีนะคะ โมจิกลาส ทุเรียน ร้านนี้ใหญ่ดีนะ งา เอ้ามีงาสีเขียวด้วยเหรอ วาซาบิ โอ้ยงาวาซาบิ
พอน้ำซุปอ่ะ där man kan göra själv hemma.
<laughs> มีออกบุกกันเนอะ มีออกบุกกันเนอะ
Sorry.
ผักกาดดองอ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเราจอง ผักกาดดองไปลองชิม Vad är den här för någonting? Är det mustard steam เอาที่แบบไม่แพงไปลองนะคะ
ได้เล่าโทรด้วยสาโทอ่ะพี่ปอ
ฮะ
สาโทอ่ะ
หรอ
เออ
โอ้ยฟอร์ผักดอง เอาไปลอง จะได้ไหม <laughs> แต่เลยหนัก
ได้อะไรบ้าง
หนักหนัก
หนักบ้างอ่ะจะเอากลับยังไงเนี่ย
ไม่กลัวหนักไงเดินไง
น้ำหนักเออได้ขึ้นเครื่อง8
อ๋อหมายอ๋อ นี่หมายถึงเดินกลับบ้านเฉย
แล้วก็ เออก็เดินกลับบ้านด้วยแหละอันนี้อะไรอ่ะ
ๆกิมจิอะไรพวกอ๋ออะไรไม่รู้อ่ะ
เห็นกิมจิไหม
นี่ไง
ที่แฝนอีกอะนะ
เนี่ยผักดองทั้งนั้นเลย แต่มีกิมจิแค่อันเดียว
มันมีตีนหมูไอ้ตุ่มกากีอ่ะไอ้ที่แฝน
อะไรวะเนี่ยรังนกเหรอฮอตพอตโอ้ยน้ำมันฮอตพอตทั้งนั้นเลยอ่ะ หมาล่าหมาล่าหมาล่า คือไม่มีกระเป๋าเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอก โอ้ยปวดเท้า ฉันว่าเดี๋ยวฉันจะ หยุดแล้วค่ะ แอลกอฮอล์โซจู โซจู โซจูนะคะ 4.5 ยูโรคูณ 12 สวิสโครนโดยประมาณ แล้วก็มีด้วยนะคะ แล้วก็มีอะไรพวกนี้มันคืออะไรวะ เซทริโลน่าจะเป็นซีเดอร์เปล่า อ๋อ น่าจะเป็นฟานตาริกธรรมดาด้วยเหรอ น้ำอัดลมด้วย แล้วก็มีเหล้าด้วยนะ อันนี้คืออะไร นี่เหล้าน้องน่ารักมากเลยนะ ทำไมมันน่ารักแล้วมันก็ถูก 8% ออตตะ Vad heter den? Tarmkanal.
Nej.
Det är för
Vad heter det?
Nej, svenska är tarmkanal va?
พี่ปอจริงเหรอไอ
จริงดูนั่นนั่นไม่ใช่เหรอ
จริงด้วย มัน top 5เลยนะน่ะ top 5เลยนะ
Top 5 อ๋อ
Topp 5. Det här är topp 3.
โอเค Mixa what you want.
Nej.
Man vill ju veta vad man kan blanda. Så att det smakar bra.
Ja, som thailändska. <laughs> Du får smaka men
Jo, men jag menar.
ta på egen hjälp. Där när man får hem. Sån här omständighet.
Ja. Ja.
Förstår du vad jag menar?
Kan vi ta den dit?
Ja, spelar ingen roll. För vi kommer ändå droppa. Jag menar, man droppar ändå strax efter om man vill. Slänga så. Så finner man plats att äta, tänkte jag. Ta hela grönsak, Johanna.
Vad är det för något? Vad är det för något?
Fan vet jag.
Nej, marinated beef.
คือเป็นมื้อแรกที่มิลานนะคะ ที่มานั่งร้านอาหารจริงๆ เข้าใจแล้วถ้าสมมติอะเราจะนั่งร้านอาหารเราต้องเสียตังค์2-4 ยูโรต่อคนนะคะ ก็คล้ายๆเป็นค่าทิปไปในตัวหรือว่าค่าทำความสะอาดโต๊ะของพนักงานไปในตัวนั่นเองเนาะ hot pot นะคะ 39 ยูโรนะคะ เกือบประมาณ 500 Swedish kronor เนาะก็ประมาณ 1,500 บาทนะคะของฉันนี่คือเขาเก่งมากเลยนะ นางลองชิมทั้งตีนไก่ นางลองชิมทั้งกระเพาะอะไรนะผ้าขี้ริ้วอะกระเพาะวัวเหรอ มีทั้งลองชิมเบียร์ช้างแล้วก็เบียร์สิงก้าของ
Mitten.
Jag tycker det är lite sega.
Ja, ta bort.
Det är gott eller?
Oj, vänta. Oj, nej men.
Christian kommer att tänka är ni monster?
<laughs>
Hon ska smaka magsäck nu.
Om jag får upp den.
Nu är hon. Åh, den där nulla, gott.
Ja, där var
Den som vi söker efter.
<laughs> Vänta, vänta.
Nu smaka hon magsäck. Magsäckอะไรควายเหรอ Din mamma kommer stört över dig. <laughs> Stop it.
Mushroom är inte mycket spännande utom sån där grisfötter. เมื่อกี้ก็เดินได้นะ เดินแบบว่าย่อยอาหารน่ะ
Vi har gått jättelångt. Ja.
Är det? Nu känner jag inte det mycket utan den där lilla tåren.
Ja. Tåren.
Ja, sån här som beige, basic färg.
Alltså den här var rätt cool.
Mm,
Kolla, Rita Ora.
jättefin. Ja. Vad kostar? Ja, 17. Många kassan också. Men jag kan inte.
แล้วอยากจะบอกว่าร้านนี้ควรมาเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะมีตั้ง 5 ชั้นหรือว่า 6 ชั้นเนี่ยแหละนะ แล้วก็คนที่อยู่นอกยุโรปอ่ะ คือเขาช้อปปิ้งกันระห่ำมากเลยนะ มีแต่คนแบบช็อปถุงใหญ่ๆ ถุงใหญ่ๆแบบอีเคยาแบบ 1-2 ถุงทั้งนั้นเลยอ่ะ แล้วก็ซื้อกระเป๋าเพิ่มกันด้วยอ่ะ เพราะว่าน้องราคาถูกและคุณภาพดีแบ
Mm. Herregud. Gud, vilken bra jävla pris.
บดีกว่า ชีอินอ่ะ
Och gud, vad klänningar. อะไรล่ะ อะไรล่ะ Nu är GPS. Stina ingen fara, jag förstår vad du menar.
Gitti. Alltså vi
Ha en solglasögon.
måste.
Imorgon vi ring först.
Nej, kolla.
ท
Han har till och med en liten bag.
ี วินเนี่ยวีนนะคะ วินนี่ได้วีนนะคะ ขายไวน์อยู่ข้างใน เพื่อนฉันก็อยู่ข้างในนู้นแหละ เดี๋ยวฉันจะได้ <laughs> คือแบบไม่ได้ซื้อกระเป๋าด้วยนะ ไม่ได้ซื้อหนักกระเป๋า บอกว่าเราต้องซื้อหนักกระเป๋ากันแล้วนะ หายไปไหนแล้วว่าเพื่อนฉัน อยู่สักที่ข้างในนี่แหละ หรือเปล่าวะ หรือว่านางเดินไปไหน